สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบิววันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map Fisch กันอีกแล้วนะครับผมซึ่ง part นี้วันนี้เป็นวัน Shiny Day อีกแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ผมอยากจะมาทดลองแล้วก็มาอะไรนิดหน่อยนะครับปลา Secret เนี่ยผมมีเยอะมากนะครับ และผมมีปลาใหม่มาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมขอปลา Secret ก่อนละกันปลา Secret ผมมีอยู่ประมาณหลายตัวอยู่นะ วันนี้นะครับจะมาลองปลา Secret ที่ผมมีนะครับก็คือ Banana ลองไปเรซินแล้วก็มัสตาร์ดนะ วันนี้จะมาลองดูนะว่าถ้าติด shiny นะมันจะเป็นยังไงนะ นี่เริ่มจาก Banana เลยครับผม เฮ้ย โมเสสไม่เอาพี่ ลองหน Shiny day จริงวะเนี่ย <laughs> คือช่วงนี้มันเป็น Shiny day นะครับ เราก็ต้องรีบทำเวลา ผมมีปลาอื่นที่อยากจะทำ Shiny อีกนะ ติดแล้วนะครับลองตัวอื่นต่อ โอ้ ติดแล้วครับลองไปเหลือ2ตัวแล้วเรซินกับเจ้ามัสแตดนี่คือปลา Secret ที่ผมมีนะครับทั้งหมดนะ คือมีอยู่แค่นี้นะครับ มันติดได้หรือเปล่าไอ้เนี่ย เราติดแล้วอันสุดท้ายครับ ระดับ Secret เราจะได้ครบทุกอย่างนะ ยกเว้นปลาที่เหลือนะ หายากเกิน negative โอ้โห3 buff 3 buff ใน3ที ติดเรียบร้อยครับผม Banana มีเสียงนะครับ อันนี้ลองไป ไม่รู้เปลี่ยนอะไร เรซินเนี่ยผมไม่รู้มันคืออะไรนะเนี่ย ไม่รู้คืออะไร มัสตาร์ดครับ เสียงเหมือนเดิมนะ แต่เหมือนมีลำโพงด้านบนหรือเปล่านะหรืออะไร มีคงมีเขา แต่เนี้ย น่ารักดี โอเค ผมได้ปลาระดับ Secret มาแล้ว4ตัวนะครับ ต่อไป เวลามันเหลือ เอาเป็นปลาเจ้าตัว Love แล้วกัน Love นี่ผมเนี่ยได้แบบติด sparkling มาด้วยนะ นี่ครับ ใช้เบอร์เริ่มเลยนะ จะมาให้มันติด shiny หน่อยละกัน โอ้โห ติด negative สีสวยจัด ติด big ติด shiny แล้ว โอ้โห ดูสี ว้าว โอ้โห ดูครับ ดูสี โอ้โห อันนี้ shiny บวก sparkling นะครับ โอ้โหโคตรสวย สวยจริงอันนี้ครับบอกเลยสวยจริง สวยจริง ราคาเท่าไหร่อะตีเป็นเงินเท่าไหร่ครับ ตีเป็นเงินหน่อย 56,000ครับ โอ้โหดูครับ ดูสี โอ้โหโคตรสวย ปลาอะไรอีกอะ <laughs> นั่นแหละดิมีปลาอะไรให้ทำอีกอะ North Star Serpent ไม่ใช่ มีปลาอะไรอีกไหมออก้าไง เออ ออก้าตัวนึง มา ออก้าตัวนี้ก็ได้ไซส์ใหญ่ ลูน่า อู้ไม่น่ารีเลยเมื่อกี้ ลูน่า น่าจะเก็บไว้ โมเสสครับ ธรรมดาครับ เออ ไม่ติดก็ไปต่อครับ Hex Shiny Day เนี่ยเป็นวันที่ผมชอบที่สุดละ ผ่านตังดิ มีดัส ไซ big โอ้โห เบลเริ่มเทิม ไซ big บวกกับอะไรอะ negative ขอ shiny ได้ไหมเนี่ยชึบ shiny บวก big ครับ ทำไมตัวสีแดงอะ เฮ้อโอ้ใหญ่สุดด้วยที่มีนะเบลเริ่มเทิมเลยครับดู โอ้โห ต่อไปเอาเป็นปลาอะไรดี Tribal นะครับ ก็คือปลาตัวนี้ ในเกาะมอสวูดนะ นี่ คือตัวนี้ เป็นปลาระดับ Exotic นะ ในเกาะมอสวูดนะครับ ก็สามารถตกและหาได้นะครับผม ดูซิว่าเสียงจะเปลี่ยนหรือเปล่านะ ถ้าที่ shiny อะไรอย่างงี้นะ อ่าฮะ negative ส่วนใหญ่ shiny เนี่ยปลาจะเสียงเปลี่ยน ส่วนใหญ่จะมีเสียง แล้วก็เสียงอาจจะเปลี่ยนด้วย ก็ต้องลุ้นนะครับ ลูน่า โอ้โห สีสวยจัด แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ อือฮึ ติด shiny แล้วครับ จะได้ไซส์ใหญ่หน่อยๆอ่ะ ให้จะได้เห็นนะ negative อีก อ๋อไซส์ 3.9 ได้ โอเค นี่ครับ ปลา Tribal Base นะครับ แบบ shiny นะ เสียงก็ไม่เปลี่ยนนะ เสียงไม่เปลี่ยนครับ โอเค มีปลาอะไรอีกไหมที่อยากจะทำ เพิ่มเติม อันนี้อะไรอ่ะ เออ ปลาตัวนี้แหละ จาก ในลอริสนะครับวัวคาโน่นะ เคยทำตี shiny หรือยังหรอก มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ตกมาได้นะตอนเก็บไม้นะ เป็นนี่กัน มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ ตกได้มา ตกใจเลยอะตอนได้มานึกว่าได้อะไรสักอย่าง กดไป ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ชึบ พระอาทิตย์จะตกแล้ว อันนี้น่าจะไม่ทัน <laughs> โหได้บิ๊ก โอ้โห negative เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ ไม่กระดันมา ไม่ได้ครับ โอ้ ตัวนี้ผมอยากจะรู้นะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ไม่ได้ครับ เมกะโลดอนก็ ปล่อยผ่านไหม ไม่ใช่วันนี้นะครับผม โอเค วันนี้นะที่ทำไว้นะ มีอยู่หลายตัวมากนะ มีอะไรบ้างอะ ลืมเลย <laughs> ลืมแล้ว ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ลืม มี ปลา Secret 1ตัวนะครับ ก็คือ เจ้าบานาน่านะครับ แล้วก็ มัสตาร์ด นี่ผมมีมัสตาร์ดแบบ negative อยู่นะ แล้วก็มีลองไปซ์ ลองไปซ์ ลองไปซ์ ตัวยาวมากนะครับดู แล้วก็ เรซิน นี่ เรซิน ไม่ใช่ปลาหรอก มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็ อะไรอีกอะ เลิฟสตรอม นะครับ นี่ โอ้โห สี ให้ดูแบบมุมด้านข้างแล้วกัน นี่ครับ โคตรใหญ่นะครับ ดูครับ สีสวยมาก แล้วก็ได้ออก้ามานะ ออก้าแบบตัวสีแดงนะ นี่ นี่นะ ออก้า ตัวใหญ่จริงนะครับ ออก้าเนี่ย แล้วก็ได้อะไรมาอีกอะ Tribal Base Tribal Base อะไรอย่างงี้นะ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ ไม่รู้ว่ามีปลาอะไรอีกหรือเปล่าที่หลงผมก็ไม่ค่อยรู้นะจำไม่ได้ละ น่าจะมีอีกแหละแต่ว่า หรือก็ไม่มีไม่รู้ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคเฮ้ยเดี๋ยว Great White Shark ลืมกดปิดโอ้โหดีไม่ขาย อ่าฮะ อือฮึ นี่ก็ปลาจากคลิปที่แล้วทั้งนั้นแหละผมไม่ได้ขายนะ ยังไม่ได้ขายเลย โอเค ไม่มีอะไรตกหล่น โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ในวันที่ต้องการ See you คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับคลิปนี้ก็ฟังเสียงเจ้า Banana Shiny Size Big ไปก่อนแล้วกัน
Peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time. Peanut butter jelly time.